ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ที่เขามารับชมช่องผู้ใหญ่แปลกว่าสันเถาะ ก็ในช่วงมื้อนี้ก็ออกเลาะมาหาทำบุญนะครับ มาทำบุญมารดน้ำมนต์ เพื่อสิเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเจ้าของครับ ไปทั้งครอบครัวนี่ล่ะนะครับ ไปทั้งครอบครัว โอ้ย ดวงบ่ค่อยดีครับปีนี้ มีแต่แนวเสียนะครับ เสียหน่อยเสียหลายก็บ่อยากเสียเด้นะครับ หลังจากที่ขอพรแล้วก็รดน้ำมนต์แล้วก็สิไปต่อครับ เอาให้มันแล้วมันทั่วกัน เข้าวัดเข้าวาพุ่นละ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาจอดซื้ออันหยังก่อน
ขนมครกถาด
ขนมครก ไอ้ขนมครกถาดอยู่นะครับ ร้านประจำแซ่บๆ เดี๋ยวผมสิพาลงพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับ ทาก่อน เอา มาจอดซื้อขนมครกครับ ร้านประจำ ขอรีวิวร้านเพิ่น ธ.ก.ส. ละเวียเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญแล้วก็สิไปต่อ รอถ่าเอาขนมครก โอ้ หลายไส้ด้วยเนาะ หลายไส้ มาอุดหนุนเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาทางนี้ 69 บาท คุ้มสุดคุ้มเลยเนี่ย เบิ่งแต่ไส้โลด <laughs> ได้กันได้เป็นอะไร ก็ได้ขายแต่เนาะพ่อค้าเนาะ เออ
การรักษารอยสิวนี่มันยากมากเลยนะคะ ยากกว่าการรักษาสิว
บรรยากาศครึ้มๆ ครับพี่น้อง มันเป็นไงบุ เป็น
บางทีก็โดนเรียกน้องจุก
เฮ้ย ฝนจะตก แล้วก็หนาว เฮ้ย เหลิม ไปยัง มาซื้อของเถอะ
เหมือนมันเป็นกำแพงในใจ ทุกคนนี้ก็จะเสียใจ เราก็เลยต้องแต่งหน้ากลบ
ระหว่างที่รอรอยสิวมันหายใช่ไหมคะ สิวใหม่มันก็ขึ้นมาอีกค่ะ เป็นแบบนี้วนๆ ไป
เอา จังพี่น้องยังตามผมไปพุ่นละครับ โคราชพุ่นละ จอดซื้อก่อน เอาฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ กัน เออ ถอนวิวได้วิวแล้ว เบิ่งเด้อดิ เออ หนึ่งถาด69 บาท อิ่มแป่งแป่ง เอารออีกจักหน่อยครับ ผมโม่เบาติ ฮะ
โมบักโมบักโมจ้าบักโม
ซื้อไปเนี่ย
แตงโมฟรีครับผม
แตงโมฟรีดิ <laughs> แตงโมมาใส่ปะคะ
น้องโคกครับผม
โอ้น้องบัวโคกโอ้ยเอาบักโม่ สองลูก80มันยังเพิ่นต้องเอาลูกใหญ่หลาย
ไอ้กี่ลูกครับ
ซื้อบักโม่ครับ
สองลูกวะ
ลูกเดียวครับลูกเดียว จะไปเฮ็ดพิธี ไม่ได้ไปกิน บักโม่บักผลไม้หาย่างเนี่ย45
ขอบคุณครับผม
แต่ถาดของเขาแล้วไปไป แต่
วันอาทิตย์ค่อยเฮ็ดไม่ค่อยเฮ็ดไอ้บอล
อืม มาพักได้ผม นมครกได้แม่เออแม่ นมครกได้เนี่ย ไอ้นวด ไม่เคยกินมาล่วงเบิ่งได้เนี่ย กันบ่เฝ้านี่จอดตลอดได้นี่ นี่เหลิม
ผมลองไว้หน่อยพี่แค่ยก
มาล่วงเบิ่งได้เนี่ย69 บาทถาดนึงถาดบักงี้เลย
ก็พี่
ฮะ
แต่ที่เก้าครับ
เอาเก้าเตะ
ครับแบบนี้ก็
โอ้ถาดไง
ครับ
ใส่เครื่องหลาย
ครับ
โอ้ใส่กับข้าวเอานี่ละ ได้หลายละ ซื้อแล้วถาด99 บาท มาเบิ้ง มันแซ่บก็อัน กระปุกแล้วล่ะ แต่กล่องมัน เพื่อนน่ะเอ้ยคุ้มมาคักเลยพี่น้องเอ้ย ที่แถวชัยภูมินี่นี่ เอ้ตอนเขาไปเที่ยวลาวมีบ่วะ มันมีนะ ผักท้องเป็นเปลือกเป็น ผักข้าว ขายทุกมื้อบ่ขายแต่มื้อหยุดครับ
ขายทุกมื้อครับผม
เออบ่ขายแต่มื้อหยุด
แต่มื้อน <laughs> มันจะได้พอผีมื้อน่ะ
<laughs>
ไส้ทะลักเขาเรียกไส้ทะลัก
บ่มีอันไหนรีวิวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีแนวถ่ายคลิปมื้อนี้
โคกไส้ทะลัก
เอาคลิป ทำบุญแล้วก็คลิปกินนี่ละ ให้พี่น้องเบิ่ง ว่า หายคิดถึงกัน หน้าตาประมาณนี้แหละใส่กล้องแล้ว นั่นน่ะกล้องหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะอ๋อ ก็ สุดยอด พิซซ่า ว่าไงบันนี้เด้อ มีปล่อยท้องมีบักพร้าวมีบักเอื้อมันแก้ว นี่ข้าวโพดพร้อม เติมน้ำมันแล้วเนาะจังไปวะ มันก็จะขึ้นก็จะตกแต่ฝนก็บ่ตกโอ้ ซื้อเบียนเขามาสิเฮ้ยจังไดนี่จังคิดเอาเอง ห่วย <laughs> ดีใช่ปะ ทำเบียนเจ้าของนี่เด้นี่เบียนไส้เจ้าของนี่เด้นี่ บ่ใคร ว่าสังเกตคนไปหลายมองว่าใครเห็นนะ โอ้เรามีสติกเกอร์พร้อม โอเคครับเรียบร้อยไปพี่น้องครับผมครับ เอาวันนี้ไปพี่น้องครับวันนี้จังไปพ้อกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ ช่องคุณยายแป๊กว่าสันเตาะครับ สำหรับในเช้านี้ก็ เดินทางไปหาทำบุญต่อครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง มาทำบุญนะครับมา
มาจัดการหามันก่อน
รดน้ำมนต์มาผูกคอต่อแขนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็มารีวิวเบิ่งกัน ขนมครก นะครับขนมครก ใส่ทะลักเขาว่า แซ่บครับเจ้านี่แซ่บนะครับ แซ่บก็เลยมาแวะเบิ่งมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
อยู่หน้า เจ็บ อยู่หน้าบิ๊กวัน
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อนะครับก็กดไลค์กดแชร์
ไม่ได้สนใจ
หักแพงกันนะครับสนับสนุนกันนะครับ ฝากติดตามน้ำแน่นะครับคุณยายแป๊กว่าสันเตาะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับกับบรรยากาศของ คุณยายแป๊กว่าสันเตาะนะครับ เฮ็ดคลิปทั่วๆไปแหละครับพี่น้องครับให้เบิ้งซึ่งกันและกันครับติดตาม นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับ สวัสดีครับ